เสื้อหนาวต้องใส่รัวๆ ตั้งแต่ สิบเจ็ด มกราคมนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง อุณหภูมิลด สี่ถึงหก องศา สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ เริ่มต้นด้วยคลิปพยากรณ์อากาศ ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงของอากาศเห็นชัดเจนในวันสองวันนี้ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรฟังได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความกดอากาศสูงกำลังแรงจากประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้อากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศา รายงานอากาศเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะครับ กรมอุตุนิยมวิทยารายงานลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับ ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นบริเวณตอนบนของประเทศไทย ส่วนยอดดอยและยอดภูยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณตอนบนของประเทศไทยดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศหนาวเย็นในช่วงนี้ และระวังอันตรายในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกหนาไว้ด้วยนะครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อนลงทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ อันหนึ่งในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูงที่ค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศหนาวเย็นลงและมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก สี่ถึงหก องศาเซลเซียสสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเริ่มมีคลื่นสูงขึ้น สองถึงสาม เมตร ฝุ่นละอองขนาดเล็กในระยะนี้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ทำให้ฝุ่นละอองและหมอกควันมีการสะสมเพิ่มขึ้นได้ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้เวลา หกนาฬิกานะครับเริ่มที่ภาคเหนือ อากาศจะเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าและมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สำหรับวันนี้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ซึ่งก็ถือว่ายังหนาวอยู่นะครับสำหรับภาคเหนือ และอุณหภูมิสูงสุดสำหรับภาคเหนือคือ ยี่สิบเก้ ก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานกันนะครับ อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า และจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส เช่นเดียวกันนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดสำหรับภาคอีสานคือ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูก็ยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอยู่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรสำหรับภาคตะวันออกนะครับ ทีนี้ลงไปดูภาคใต้กัน เริ่มที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา อากาศเย็นในตอนเช้า ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จะเห็นว่าฝนเริ่มน้อยลงสำหรับภาคใต้นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ลงไปดูทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกกันบ้างนะครับ จะมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรกลับมาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันบ้างนะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ แต่ในกรุงเทพนี้นะครับ บางทีหมอกมันก็มาพร้อมกับฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพของเราไว้ด้วยนะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวจาก Daily News นะครับ และนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศล่าสุดของประเทศไทยเราจะเห็นว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาอากาศหลายๆภูมิภาคเริ่มอุ่นขึ้น เนื่องจากความกดอากาศสูงจากประเทศจีนได้ถอยร่นขึ้นไปแล้วนะครับ แต่มวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงนี้จะกลับมาปกคลุมตอนบนของประเทศไทยเราใหม่อีกครั้ง เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด คือวันนี้นะครับจะเริ่มมีลมแรงในตอนบนของประเทศไทยทั้งภาคเหนือและภาคอีสานและอุณหภูมิจะเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า มกราคมนี้ซึ่งคาดว่าจะมีอุณหภูมิลด สี่ถึงหก องศาในหลายภูมิภาคกันเลยทีเดียวนะครับยังไงอย่าลืมดูแลสุขภาพในช่วงอากาศหนาวเย็นนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ